ถ้าเกิดเราเอาเจ้าคำตอบสี่คำตอบนี้เนี่ยมาพลอตกราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะแบบที่พี่ได้สอนไปในวิดีโอก่อนหน้านี้จะได้ภาพดังต่อไปนี้ น้องๆครับคนไหนที่กำลังอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเดี๋ยวเรามาพักเติมน้ำตาลให้กับร่างกายนิดนึงนะครับวันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคการทำโจทย์หารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนโดยใช้เทคนิคการตัดแบ่งเค้ก นะเทคนิคนี้ถ้าเข้าใจแล้วจะแปลงโจทย์ที่มันดูซับซ้อนให้เป็นโจทย์ที่ง่ายได้ในพริบตาเลยนะครับถ้าน้องๆเรียนเนื้อหานี้เข้าใจแล้วเนี่ยจะสามารถเก็บคะแนนจากโจทย์ในหัวข้อนี้ได้ไม่ยากเลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดูเนื้อหาทบทวนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนแล้วก็การเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้วให้ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ก่อนนะครับไม่ยากเลย ถ้าคนไหนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเค้กมันจะอร่อยแค่ไหนครับ เอาละครับมาเริ่มจากตัวอย่างง่ายๆกันก่อนนะเราจะหารากที่สี่ ของหนึ่ง นะครับ รากที่สี่ของหนึ่งถ้าเราลองคิดกันแบบไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากเลยนะจำนวนอะไรที่มันยกกำลังสี่แล้วได้หนึ่ง คิดแวบแรกเลยก็ต้องคิดขึ้นมาหนึ่งเนาะ หนึ่งยกกำลังสี่ก็ได้หนึ่งถูกไหม หรือแม้แต่ลบหนึ่ง ยกกำลังสี่ ก็ได้หนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเจ้าหนึ่งกับลบหนึ่งเนี่ยเป็นคำตอบละเป็นรากที่สี่ของหนึ่งแต่มันยังมีมากกว่านั้นอีกนะลองคิดดู i i ยกกำลังสองเนี่ยเรารู้ว่ามันได้ลบหนึ่งถูกไหม i คือหนึ่งหน่วยจินตภาพยกกำลังสองได้ลบหนึ่งเพราะฉะนั้น i ยกกำลังสี่ ก็คือเอาลบหนึ่ง ยกกำลังสองมันก็จะได้หนึ่งนั่นเอง นะครับ หรือ ลบ i ยกกำลังสอง ก็ได้ลบหนึ่งเหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นลบ i ยกกำลังสี่ ก็จะได้หนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ารากที่สี่ของหนึ่งเนี่ยมีสี่คำตอบเลยทีเดียวคือหนึ่ง ลบหนึ่ง i แล้วก็ลบ i นะถ้าเกิดเราเอาเจ้าคำตอบสี่คำตอบนี้เนี่ยมาพลอตกราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะแบบที่พี่ได้สอนไปในวิดีโอก่อนหน้านี้จะได้ภาพดังต่อไปนี้ นะครับอ่าตรงนี้ทวนแกนนอนเป็นแกนจำนวนจริงแกนตั้งเป็นแกนจินตภาพคำตอบสี่คำตอบนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองหนึ่ง i ลบหนึ่ง ลบ i นะครับ น้องๆจำภาพนี้ไว้ให้ดีเลยครับ เพราะว่านี่แหละคือเทคนิคการหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อน ให้เราจินตนาการว่ามันมีเค้กอยู่ก้อนหนึ่งอยู่บนหน้าจอของเราตรงนี้นะกลมๆ เค้กก้อนนี้เนี่ยเราจะแบ่งให้กับคน n คนนะเหมือนกับการหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อน โดย จะเห็นได้ว่า คำตอบของการหารากที่ n นั้นแต่ละคำตอบจะทำมุมห่างเท่าๆกัน ลองดูให้ดีตรงนี้นะครับ อันนี้คือคำตอบที่หนึ่ง คำตอบที่สอง คำตอบที่สาม คำตอบที่สี่ เหมือนกับเราตัดเค้กแบ่งเค้กเป็นสี่ชิ้น เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นมุมที่มันทำกันตรงนี้ จะต้องเป็นมุมเท่าๆกันก็คือมุม เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาหารด้วย n นั่นเอง นะ ในที่นี้เราหารากที่สี่ n ก็คือสี่ ในที่นี้ก็คือ สามร้อยหกสิบ หาร สี่ เท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า n เป็นค่าอื่นๆ มุมของคำตอบของการหารากก็จะมีค่าต่างๆกันออกไป อ่าน้องครับ ตะกี้เราเห็นไปแล้วนะว่าการใช้เทคนิคการตัดเค้กเนี่ย ตำแหน่งที่เราตัดเค้กลงไปมันก็คือคำตอบของการหารากที่ n คราวนี้เราจะมาดูเลยว่าวิธีนี้เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเป็น step step เลยนะครับ เนื่องจากรอยตัด มันคือคำตอบของรากที่รากที่ n เราจะตัดมั่วๆลงไปที่ตรงไหนก็ได้ไม่ได้นะครับ อย่างนั้นมันก็ได้คำตอบมั่วๆออกมาถูกไหม เราจะต้องหา ว่าครั้งแรกที่เราตัดเค้กเนี่ยต้องตัดตรงไหน อันนี้สำคัญที่สุดเลย รอยแรกที่สุดที่เราตัดอยู่ตรงไหน ขั้นแรกสุดครับ คือการเขียนจำนวนที่เราจะหารากให้อยู่ในรูปเชิงขั้วก่อน ยกตัวอย่างเช่น โจทย์เมื่อข้อเมื่อสักครู่นี้เราต้องการจะหารากที่สี่ของหนึ่ง หนึ่งคือจำนวนที่มันตั้งต้นถูกไหม หนึ่งนั้นเขียนเป็นรูปจำนวนเชิงขั้ว อยู่รูปเชิงขั้วได้ ขนาดคือหนึ่ง มุมเซตาคือศูนย์องศา นะ อันนี้ใครยังไม่คล่องลองกลับไปดูย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ที่พี่สอนไว้นะครับ ขนาดข้างหน้านี้ คือหนึ่ง แล้วมุม คือศูนย์องศา ขั้นที่สองคือการหาคำตอบแรกของรากที่ n ก็คือหาตำแหน่งที่ตัดเค้กครั้งแรกนั่นเอง วิธีหาไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เอารูปเชิงขั้วของตัวตั้งต้นนี่ที่เราเขียนไว้ในขั้นที่หนึ่ง มา ทำสองอย่าง หนึ่ง คือหารากที่ n ที่เป็นบวก เป็นจำนวนจริงของขนาด นะครับ หนึ่ง ขนาดที่นี้คือหนึ่ง หารากที่สี่ของมัน ง่ายๆเลยที่เป็นจำนวนจริงบวกก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ รากที่สี่ ของหนึ่งก็คือหนึ่ง เสร็จแล้ว มุมที่ได้ นะครับ มุมตั้งต้นคือศูนย์องศา เอามาหารด้วย n มุมศูนย์องศาหารด้วย n คือสี่ ก็ได้ศูนย์องศาในที่นี้ สองอย่างนี้มาประกอบกันจะได้เป็นรอยตัดครั้งแรก เพราะฉะนั้นรอยแรกคือ square เอ่อรากที่สี่ของหนึ่งที่เป็นจำนวนจริงบวก cos ศูนย์องศา หารด้วยสี่บวก i sin ศูนย์องศาหารด้วยสี่แค่นี้ ก็จะได้แล้วคำตอบแรกสุดรากที่สี่ของหนึ่งนะครับคำตอบแรก ขั้นที่สามหาคำตอบที่เหลือ นะครับด้วยการหมุนมีดไปครั้งละสามร้อยหกสิบองศาหาร n นะหมุนไปเรื่อยๆจนครบจนเราได้คำตอบครบ n คำตอบแค่นี้เป็นอันจบแล้วนะในโจทย์ข้อนี้ตัวอย่างนี้สามร้อยหกสิบหาร n n คือสี่ก็จะได้ว่าหมุนเท่าไหร่ หมุน ทีละ เก้าสิบองศา แค่นี้เองเพราะฉะนั้นคำตอบนะครับของข้อนี้ก็จะมีค่าดังต่อไปนี้ครับคำตอบแรกเราเห็นไปแล้วว่าคือ หนึ่ง cos ศูนย์ บวก i sin ศูนย์ นะครับอันนี้คือรอยตัดแรกนะครับ คำตอบที่สอง คือขนาดเท่าเดิมทุกทุก รอยตัดจะมีขนาดเท่าเดิมเสมอคือหนึ่งในที่นี้ cos ศูนย์บวกเก้าสิบองศาเราหมุนไปทีละเก้าสิบองศาบวก i sin เก้าสิบองศา คำตอบที่สาม หนึ่ง cos เก้าสิบบวกอีกเก้าสิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา บวก i sin หนึ่งร้อยแปดสิบองศา คำตอบสุดท้าย คำตอบที่สี่คือหนึ่ง cos สองร้อยเจ็ดสิบองศาบวก i sin สองร้อยเจ็ดสิบองศา แค่นี้เองนะครับซึ่งแต่ละอันเนี้ยมันคือคำตอบที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ถ้าน้องลองไปคิดดูจากรูปเชิงขั้วเปลี่ยนเป็นรูปปกติจะได้หนึ่ง i ลบหนึ่งแล้วก็ลบ i นั่นเอง นะครับแค่นี้เลยสามขั้นตอนง่ายๆ